สำหรับเรื่องราวของ การที่จะเดินทางไปลงนามถวายพระพร
ค่ะ
นะครับ หลายคนก็ไปด้วยตัวเองที่โรงพยาบาลสภากาชาดไทย
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็ลงนามผ่านออนไลน์
เว็บไซต์เอา
อืม นะฮะ
ค่ะ
ก็คือสำนักพระราชวังก็แจ้งการลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดานะครับ
ค่ะ
จากการที่สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ให้พระราชวงศ์ราชสกุลหน่วยงานองค์กรคณะบุคคล ลงนามลงพระนามและลงนามถวายพระพร แล้วก็นำสิ่งของแจกันดอกไม้มาทูลเกล้าถวายที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ที่ชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวร นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาครับ
ค่ะ
ทั้งนี้สำนักพระราชวังแจ้งว่าจะเปิดให้ลงพระนามและลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ค่ะ
และหลังจากนั้นประชาชนสามารถร่วมลงนามถวายพระพรได้ทางระบบออนไลน์
อืม
ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์นะครับ royal office dot th ได้ทุกวันเลย
อ่ะ ประชาชนที่ตั้งใจเดินทางไปก็ ไปได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
ครับ
สิ้นเดือนนี้แหละ
สิ้นเดือนนี้
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้การลงนามที่เอ่อเว็บไซต์เอาที่ที่ที่เว็บไซต์ไหนนะคะพี่เอก
เว็บไซต์ royal office dot th
ได้ทุกวัน
อืม
ได้ค่ะ
นะ ตลอดเวลาด้วย
ค่ะ
นะครับผม